สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน เนื่องจากมีคำถามสอบถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการตกชั้นของวีลีกญี่ปุ่นนะครับ คลิปที่แล้วลุงโจทำคลิปย้อนรอยคุโรเบะหนีการตกชั้นในฤดูกาลที่แล้ว พร้อมทั้งกติกาการคิดคะแนนของ Challenge Match แบบคร่าวๆที่พอจะสื่อสารกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปีที่แล้วฮิเมจิได้อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คุโรเบะได้อันดับที่ สิบสอง นะครับ แต่ปีนี้อันดับสุดท้ายเป็นของฮิเมจิแน่ๆนะครับ เพราะว่าผลงานชนะเพียงห้านะฮะแพ้ ยี่สิบหก มี ยี่สิบ คะแนน ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ด หรือรองบ๊วยก็ลุ้นกันระหว่างทีมคุโรเบะของสาวบีมกับโอกายามะของน้องโมเมซึ่งต้องลุ้นกันจนสัปดาห์สุดท้าย ปัจจุบันคุโรเบะรั้งอันดับที่ สิบ ซึ่งเป็นพื้นที่รอดการตกชั้นโดยไม่ต้องไปเล่น challenge match คุโรเบะชนะ สิบ แพ้ ยี่สิบสอง มี ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนโอกายามะชนะ เก้า แพ้ ยี่สิบสาม มี สามสิบสอง คะแนน อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด และทั้งคู่โปรแกรมการแข่งขันเหลืออีก หนึ่ง เกมเท่ากันนะครับ โอกายามะแข่งก่อนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกหก พบกับทีมฮิตาชิที่จบอันดับ แปด ไปแล้ว ซึ่งโอกายามะจำเป็นต้องชนะเพียงสถานเดียว เพื่อเป็นการกดดันทีมคุโรเบะไปก่อน แต่ในทางกลับกันหากโอกายามะแพ้ ก็จะต้องไปแข่งกันในรอบเพย์ออฟเลื่อนตกชั้น หรือ challenge match ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอผลคู่ของทีมคุโรเบะของน้องบีมเลยนะครับ ส่วนคุโรเบะจะเล่นทีหลังฮะ เล่นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก พบกับทีมฮิซามิสุสปริง ทีมอันดับ สาม หากผลคู่โอกายามะชนะฮิตาชิ คุโรเบะต้องชนะเพียงสถานเดียวนะครับ สกอร์เท่าไหร่ก็ได้ จึงจะรอดการตกชั้น รอดการเล่น challenge match นะฮะ แต่หากโอกายามะแพ้ในเกมวันเสาร์ คุโรเบะก็จะรอดการตกชั้นทันทีนะครับ นี่ก็เป็นการหนีตาย หนีการตกชั้นในช่วงสุดสัปดาห์สุดท้ายของวีลีกนะครับ อย่างไรก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องบีมหายการบาดเจ็บนะได้เล่นในเกมสุดท้ายนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าน้องโมเมนะครับ ก็อาจจะช่วยพาทีมให้รอดพ้นการเล่นเพย์ออฟนะครับ ก็หวังว่าทั้งสองสาวไทยนะครับ ทั้งน้องบีมและโมเม ก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวีลีกญี่ปุ่นนะครับ แล้วกลับมาพัฒนาทีมชาติไทย เป้าหมายใหญ่ของทีมชาติไทยก็คือโอลิมปิกนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโจ Sports นะครับ ด้วยการกด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ